สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านด้วยนะครับ วางแผนสถานการณ์ปัจจุบัน เรามาดูกันนะครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันนั้น เป็นอย่างไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ สี่เรื่องที่คุณต้องเตรียมรับมือ ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย ผมจะมีสี่เรื่อง อ่า สี่เรื่องเนี้ย จะทำให้คุณเตรียมพร้อมรับมือ กับการเปลี่ยนแปลง ใบที่หนึ่งครับ หนึ่งเหรียญครับ มีโชคใช่ปะ ได้รับผลตอบแทน เรื่องที่หนึ่ง มีสตุ้งสตางค์และ มีผลประโยชน์เกิดขึ้นแล้ว เรื่องที่สองครับ สิบเหรียญ โอ้โห ความมั่นคงทางการเงินครับ มีใครถูกรางวัลมั่งไหมเนี่ย ไฮพิเทสครับ อ่า ไฮพิเทสคือเรื่องอะไร เรื่องบางอย่างก็เป็นเรื่องที่มันลึกลับซับซ้อนใช่ไหม เรื่องที่อยู่ในใจ สามดาบครับ ระวังมันมีบางทีบางอย่างมันก็มีเรื่องที่มัน ไม่เป็นไปดั่งใจเราด้วย เช่นกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงดูความหมายกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากหนึ่งเหรียญก่อน หนึ่งเหรียญนะครับ เรื่องที่หนึ่ง ไพ่หนึ่งเหรียญคือสัญญาณ สัญญาณอะไร โอกาสใหม่ทางการเงินหรือความมั่นคง หนึ่งเหรียญคือการได้รับโอกาสใหม่ๆ เป็นโอกาสพิเศษที่จับต้องได้ อ่า เป็นโปรเจกต์ใหม่ก็ได้ เพราะว่าหนึ่งเหรียญไม่ได้เป็นไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็น เงินเสมอไป หนึ่งเหรียญคือสิ่งพิเศษสิ่งดีๆที่เราสามารถสัมผัสจับต้องได้ โอเคไหม หนึ่งเหรียญคืออะไรอีก คือการงอกเงยของการที่เราทำอะไรแล้วลงทุนไว้แล้ว มันเกิดผลตอบรับ เกิดผลตอบแทน ขึ้นมา ก่อนหน้านี้คุณทำอะไรไว้ นี่คือผลตอบรับ นี่คือผลตอบแทน นี่คือกำไรกำไรของคุณ สิ่งที่คุณได้ทำไว้มันกำลังงอกเงย หนึ่งเหรียญ อ่า บางทีมันก็เป็นเรื่องของคุณค่าก็ได้นะ เออ เป็นเรื่องของคุณค่า คุณได้รับผลตอบแทนหรือได้รับคุณค่าพิเศษ นี่คือเรื่องที่หนึ่ง แน่นอนเราว่า สถานการณ์ตอนนี้นะ เรื่องแรกคือ ยิ้มเลย ใจฟูได้เลย ได้รับผลตอบรับที่ดี เรื่องที่หนึ่ง ผมสรุปเลยนะว่าเป็นเรื่องของผลตอบรับที่ดีนะ เรื่องที่สอง เรื่องที่สองสิบเหรียญ สิบเหรียญเนี่ยเป็นลักษณะของความมั่นคงระยะยาว เป็นเรื่องของครอบครัว เป็นเรื่องของทรัพย์สิน เออ เป็นเรื่องของโครงการใหม่ ก็ได้นะ ผลประโยชน์โครงการใหม่หรือ ได้เงิน มีผลประโยชน์จากบ้านที่อยู่อาศัย อืม หรือมีโอกาสได้ ร่วมลงทุน กับครอบครัว โอเคไหม เพราะไพ่สิบเหรียญคือความมั่นคงเดิม ความมั่นคงเดิม ความสุขเดิม แต่เพิ่มเติมคือกำไรกำไร อ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน ผมบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องเดียวกัน ก็คือคุณจะได้รับผลประโยชน์ ได้รับผลตอบแทน ได้รับความรู้สึกดีๆ มีความสุข ทุกคนแหละ พอได้ของอะไรที่มันจับต้องได้ แล้วเป็นสิ่งที่เราอยากได้ เรามีความสุขแน่นอน โอเคไหม เพราะฉะนั้นหนึ่งเหรียญกับสิบเหรียญ โอเค เป็นไพ่ของ แฮปปี้มีความสุข อ่า ได้จับต้องได้สัมผัสประสบความสำเร็จ นี่คือเรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่สอง พอมาดูเรื่องที่สาม เรื่องที่สามเป็น High Priestess อ่า เรื่องที่สามเป็น High Priestess คืออะไรล่ะ High Priestess คือสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่เก็บซ่อนไว้ในใจ เออ ความจริง ความลับ สัญญาณบางอย่าง เออ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรบ้าง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรู้สึกภายในจิตใจ อ่า เพราะฉะนั้นเรื่องที่สามที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเรื่องของ สภาวะภายในจิตใจของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงยังไง อยากแล้ว อยากได้แล้ว อยากได้อีกใช่ไหม นี่คือการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เพราะว่าจากสองใบเรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่สองมาเป็นเรื่องของผลประโยชน์เรารู้สึกดีมากๆ พอมาเป็น High Priestess ต้องเก็บซ่อนไว้ในใจ อืม ต้องเก็บซ่อนไว้ในใจ เพราะฉะนั้น มันเป็นการเชื่อมโยงกับความรู้สึกอะ มันฟังดูว่ามันอาจจะเป็น เรื่องยากหน่อยนะ อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูต่อ สามดาบ ความผิดหวัง เห็นไหม สิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ โอเคละ สามดาบเนี้ย เตือนให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ ความคิดความรู้สึก อ่า ให้เรา ทำใจไว้เลยว่าอะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอน ถ้าคุณอยากจะได้อีก มันอาจจะไม่มาต่อเนื่องก็ได้ เพราะฉะนั้นไพ่สามดาบคืออะไร อย่าไปคาดหวัง อย่าไปคาดหวัง เพราะฉะนั้น สี่เรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั้น แน่นอนแหละ เรื่องของโอกาสใหม่ โอกาสใหม่กับเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน อันที่สอง การปรับโครงสร้างความมั่นคง โอกาสใหม่นี้จะเสริมให้ชีวิตของคุณนั้น เกิดความมั่นคงดีขึ้นกว่าเดิม อ่า สภาวะมือได้มาแล้วมันก็รู้สึกมั่นคงนะ ได้มาเยอะจังเลย ได้มาเยอะมาก พอมาเป็น High Priestess สิ่งดีๆมักเกิดขึ้นเนี่ย ใจเราก็จะรู้สึกว่า อยากได้อีกใช่ไหม อืม อยากได้เพิ่มใช่ไหม เรื่องที่สองคืออะไร เก็บไว้เป็นความลับ เมื่อคุณได้รับโอกาสดีๆ ได้รับความมั่นคงดีๆแล้ว ผมอยากจะให้คุณเก็บซ่อนไว้ในใจ อย่าไปบอกใครว่าคุณมีโอกาสดีๆเหล่านี้ อย่าไปเล่าให้ใครฟังว่าคุณมีโอกาสดีๆเหล่านี้ อย่าไปเล่าให้ใครฟังว่าคุณถูกหวยคุณถูกลอตเตอรี่ อย่าไปเล่าเล่าใครฟังว่าคุณประสบได้โชคอะไรมา นี่คือเรื่องที่สาม และเรื่องที่สี่สุดท้ายครับ รู้จักปฏิเสธครับ อ่า สามดาบเซโนอย่างเดียวเลย สามดาบนะ ตัดเรื่องความรู้สึกทางใจตัดไปก่อนนะ ผมมองอย่างนี้นะ เมื่อไหร่ที่เรามีสตุ้งสตางค์คนมักวิ่งมาหาเรา จะมาขอยืมจะมารบกวนเราชีวิตเราจะไม่ปกติสุขนะ ผมมองแบบนี้นะ ผมมองแบบว่า ผมมองจาก High Priestess เห็นจาก High Priestess เลยหนึ่งเหรียญสิบเหรียญมา โอ้โห นานๆเราจะมีโชคสักทีหนึ่ง แต่เราอย่าไปอวดอ้าง อย่าไปประกาศให้ใครรู้ เก็บไว้เป็นความลับ ใครถามอะไรมาก็ปฏิเสธ สามดาบ ผมมองอย่างนี้นะ สามดาบไม่ได้ผิดหวังไม่ได้อะไรนะ แต่สามดาบคือไม่ให้ไม่ยอม ตัดใจไง ใครมาขอยืม ใครมาหยิบยืม ใครมาอะไร ตัดใจซะ ผมมองแบบนี้นะ อืม เพราะฉะนั้น ผมจะสรุปนะ เพราะฉะนั้นอ่ะสี่เรื่องที่คุณต้องเตรียมตัวรับมือก็คือเรื่องของผลประโยชน์ที่จะมาได้รับ กับเรื่องที่คุณต้องเก็บเป็นความลับ แล้วก็เรื่องที่คุณอาจจะต้องปฏิเสธคนอื่น ตัดใจ ตัดใจที่จะไม่บอกใคร ตัดใจที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับใคร ตัดใจเลย เพราะว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าคุณใจดี คุณเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ไอ้สิ่งที่คุณได้มามันก็จะหายวับไปกับตาเลยนะ มันจะหมดหมดเลยนะ แล้วมันก็จะก่อปัญหาให้กับคนใหม่ในอนาคตด้วยนะ เออ ถึงบอกไงมีอะไรให้เก็บมีอะไรให้เงียบ โอเคไหมครับผมนี่คือสี่เรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่สี่เรื่องนี้ผมไม่อยากให้สี่เรื่องนี้เป็นทุกขลาภเกิดเกิดขึ้นกับคุณไง ใช่ปะ ไม่อยากให้เป็นทุกขลาภคือได้ลาภมา เสร็จแล้วก็หมดไปคนนู้นมาเอาเลี้ยงหน่อยคนนี้ก็มาหน่อย อืม ผมขอดูอีกใบหนึ่งได้ไหม ขอเช็คดูอีกใบหนึ่งผมจะขยายสามดาวว่าใช่อย่างที่ผมคิดไหม แหมใช่ด้วย หกไม้ อืม ปฏิเสธซะแล้วเราก็จะ เป็นผู้มีชัยชนะ ตัดใจซะเออเราก็จะเป็นผู้มีชัยชนะอะไรเงี้ยคือหกหกไม้อะเวลาเรา เวลา เวลาเรามี เวลาเราได้อะไรมาก็แล้วแต่ผู้คนก็จะมาลุมล้อมเราอะ นี่คือลักษณะของหกไม้ใช่ปะ ความสำเร็จมีคนร่วมมายินดีกับความสำเร็จถูกหวยแหมถูกหวยแค่สองตัวนี่ แค่เลี้ยงก็หมดหมดแล้วอะ ใช่ปะ กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วยังไม่ทันได้เก็บไปใช้เลย พอคนรู้ว่าถูกหวยอ้าวเลี้ยงหน่อยสิเลี้ยงหน่อยสิเลี้ยงหน่อยสิเอาให้หลานหน่อยสิเอาให้นู่นหน่อยสิสองโอ้โหถูกแค่สองตัวเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้าน <laughs> โอเคเข้าใจใช่ไหมเออ ลักษณะเป็นประมาณนี้แหละ โอเคนะครับจบแล้ว สถานการณ์ปัจจุบันถือว่ามีโชคลาภนะแต่ไม่อยากให้เป็นทุกขลาภ จากการหยิบยืมของคนอื่นนะเก็บเงียบไว้มีโชคก็เก็บเงียบไว้นะครับอย่าไปบอกใครนะ และนี่คือข้อมูลจากไพ่ที่มาถึงคุณในคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดรับข้อมูลดีๆจากไพ่ไปด้วยกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ